คำศัพท์สี่พยางค์ในภาษาแต้จิ๋วที่จำกันง่ายๆ หนึ่ง เกียหลายเกียเขอ เกียหลายเกียเขอ เดินไปเดินมา เช่น เจียป้าบอเซอ เกียหลายเกียเขอ เจียป้าบอเซอ กินข้าวเสร็จแล้วไม่มีอะไรทำ เกียหลายเกียเขอ เดินไปเดินมา สอง เที่ยวหลายเที่ยวเขอ เที่ยวหลายเที่ยวเขอ กระโดดไปมา เช่น เล่อมอต่อจีก๋อ เที่ยวหลายเที่ยวเขอ คุณห้ามกระโดดไปมาตรงนี้ สาม ตาหลายตาเขอ ตาหลายตาเขอ พูดไปพูดมา เช่น เล่อตาหลายตาเขอ อ้วเทียอืมต้อง เล่อตาหลายตาเขอ คุณพูดไปพูดมา อ้วเทียอืมต้อง ฉันฟังไม่เข้าใจ สี่ อัวหลายอัวเขอ อัวหลายอัวเขอ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เช่น อีเก่งกวักเตียเหลียว จูไม่อัวหลายอัวเขอ อีเก่งกวักเตียเหลียว ตัดสินใจไปแล้ว จูไม่อัวหลายอัวเขอ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ